พับทำอะไรอยู่
ยังไง
ทำอะไรอยู่
ก็กำลังอ่านหนังสืออยู่
อ่านทำไมตรงนี้อ่ะ
อ้าวก็มาอ่านเฝ้าเจ๋ไง
เจทำอะไรอยู่
ก็เจ๋อาบน้ำอยู่ไง
อืมเจอาบน้ำเองไม่ได้ใช่ไหม
เอิมใช่ แล้วไอ้เจ๋จะเปลี่ยนแปลงก็ไม่รู้
อืม
เพราะถ้าเฝ้าไปเรื่อยๆเจ๋จะไม่เปลี่ยนแปลงแล้วแต่ว่าถ้าไม่เฝ้าเจ๋ก็จะไม่อาบน้ำ
ทำไงเดีย
แล้วพอโตขึ้นไปเจ๋ก็จะอาบน้ำไม่ได้พออาบน้ำไม่ได้ก็จะตัวเหม็นอีก เพราะไม่พับอยู่
อืม พับนี่ช่วยเหลือเจนะเนี่ยใช่ไหมเฝ้าเจใช่ไหม
ถูกไหม
แล้วเจเป็นอะไรทำไมอาบน้ำเองไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ว่าเพราะเขากลัวผี
อืม
กลัวผี
พับนี่เก่งนะเนี่ยเฝ้าเจด้วย อ่านหนังสือแล้วอ่านหนังสือรอเจเหรอ
อืม เข้ามาแล้ว
นี่ไงเจมาละ
โอเค
อ่านี่ไง
อะไร
ให้น้องทำอะไร หืม
ก็ถ่ายอะไร
ถ่ายวิดีโอไง
ทำไมอ่ะ
อดมาก ให้น้องทำอะไร
ทำอะไรเฝ้า
อ๋อเฝ้าทำไม
กลัวผี
<laughs>
แล้วพอพูดเรื่องผีเจ๊ก็ลงไปข้างล่างเพราะกลัวผีพอพูดเรื่องผีใช่ไหม
อืม อืมครับก็เก่งไว้เฝ้าเจได้ด้วยเวย
เจ๊ก็เกือบกลัวแหละตอนนี้กลัวเลย
ยังต้องดูแลเจรู้เปล่าใช่ไหม เป็นเราเป็นพี่น้องกันแถมครับเป็นผู้ชายด้วยต้องดูแลพี่สาว
ได้
โอเคไหมครับ
แต่ว่าเราพับอ่ะ เราบอกให้น้ำยายหน่อยเพราะว่าดูหน้ายายก็รู้แล้วว่ายายเขาหิวน้ำนะคะแบบ
อืม
เนี่ยเขาก็แบบว่าป้ายอย่างเงี้ย
เจก็ต้องรักน้องมากๆนะรู้ป่ะ
บ๊ายบาย
อืมนะน้องเนี่ยน่ารักเนี่ยมันชอบเฝ้าเจ
ถ้าไป ได้
แล้วยายมันก็กินไม่ทันแล้วแถม